สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนชวนไปทานอาหารเช้าที่บ้านนะครับ ก็มีโอกาสแล้วนะครับที่จะใช้ชุด ทำอาหารของทาง Kathmandu จะลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ไปชงกาแฟโดยจะใช้กาต้มน้ำนี่นะครับ จะลองดูว่าเวลายี่ห้อของ Kathmandu ตัวนี้นะครับ ซึ่งเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็คือแกะกล่องให้ดู จะดูว่าเวลามันถูกความร้อนแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็การให้พลังงานความร้อนของไอ้เจ้าหัวเตาของ Kathmandu เหมือนกัน ซึ่งชุดพวกนี้นะครับก็เคยแกะกล่องให้พวกเราได้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปใช้งานดูว่ามันจะเป็นยังไงสภาพที่ยังไม่โดนไฟหลังจากโดนไฟแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราบริจาคน้ำดื่มเลย
ครับได้เลยครับเต็มที่เลย เอาอะไรนะ
น้ำจากกาแฟนี้
ได้เลยครับ
ถึงจะรู้ว่า ถึงจะไม่รู้ว่าไอ้เวลามันถูก ไงนะ ไปแล้วมันจะทำปากเลยครับ
อยากได้อะไรได้เลยครับเชิญเลย
น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
อยู่ในบ้านเลยครับเดี๋ยวหยิบให้
เปิดห้องก่อน เปิดเตาแล้ว
อืมได้กลิ่น ได้กลิ่นของใหม่
ในของใหม่ไหม
ใช่ ไม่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 
ของใหม่ไม่ นี่ ถุงใส่เครื่องบดกาแฟ เป็นผ้าไหม เราต้องมาชั่งกาแฟกันก่อน ไม่ได้จับเวลาหม้อต้มนะครับ อืมโอเค แค่
ลอกใหม่
ลืมจับเวลาว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ จะดูคุณสมบัติของเตามันด้วย เริ่มเดือดแล้วเสียงน้ำมาแล้ว เข้ากันพอดีเลย ปึ๊บ อันนี้ก็เอาแก้ว Kathmandu มาเป็น ตัวฐานรอง น้ำเดือดแล้วควันออกเรียบร้อยแล้ว มันจะได้ดูพื้นผิวข้างล่างมันเป็นยังไงบ้างเวลามันโดนเปลวไฟ น้ำเดือดแล้วครับผม น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วอืม อืมเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ พื้นผิวโอ้ ยังสภาพดีนะครับไม่มีรอยเปลวไฟ ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ โอเค ก็ลินใส่ กาสลับดิฟโดยเฉพาะก่อน นะครับเพราะว่า หัวกามันไม่เท่ากัน นะครับเราก็จะทำการล้างกระดาษกัน ล้างกระดาษ ล้างกระดาษเสร็จแล้วเราก็หาที่ทิ้งน้ำ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สภาพ โดนไฟไปแล้ว ก็ได้ประมาณนี้
น้ำมัน
สดชื่น มาต่อไปก็เป็นคิวของใช้กระทะดูสิ แต่รสชาติดีเหมือนเดิม โอ้ใช้เกลือนี้เนาะ มีเกลือไหม
มีเกลือนี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับเกลือนี้แหละ
อยากใช้แบบไหนได้เลย ขอสะดวกเลยครับ
ครับ ใช้เกลือ แล้วก็พริกไทย อันนี้แกงส้มทำมาจากที่ไหนเนาะเนี่ย แกงส้มอะไรเขาเรียกอ่ะ
เป็น มิโซะโทบันจังครับ
อ๋อนึกนึกว่าแกงส้ม ฮะเรามาจุดเตากันต่อ ซ้อมไปแคมป์ซ้อมไปแคมป์
หืม
ซ้อมไปแคมป์ซ้อมไปแคมป์ ซ้อมไปแคมป์
เห็นคุณแอลเขาลงแล้วแบบอยากไปเลยอะครับ
เออเห็นอยู่ครับ เพราะลืมเอาเนยขึ้นมาเอาน้ำมันไปก่อน น้ำมันนี้ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้หมดครับอันไหนก็ได้ครับ
ลืมเอาน้ำมันขึ้นมาด้วยเอ้ยลืมเอาเนยขึ้นมาด้วย อืมลองดูกระทะของ Kathmandu ดู เริ่มร้อนร้อนเร็วมาก
ร้อนเร็ว
หัวเตาไทเทเนียมนะเนี่ย
จริงก็เปล่า
อะไรนะครับผม
จริงก็เปล่า
ครับหัวเตา อ่าร้อนแป๊บเดียวเลย
วันนี้ทำงานกี่โมงนะวันนี้
ทำงานหกโมงเย็นครับ
โอ้ยดีเลยจะไปกลับไปคอสโก้กันตอนสายๆเนาะ
ครับผม ร้อนเร็วมากเลยสมกับของแพงมากเลยไอ้เตานะ
ร้อนเร็วจริงด้วย
หืม
ร้อนเร็วจริงด้วย
ร้อนเร็วจริงด้วย ก็มันเป็นไทเทเนียมเขาคุยไว้อย่างนั้น นะ ดูมาดูทางทำไข่สแกมเบิล ลองดูซิว่า เป็นยังไงบ้างใช้ไข่เยอะไปหน่อยก็ได้สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใส่น้ำมันนิดเดียวไม่ติดกระทะ มันจะตั้งวางไว้ที่เตาก็ไม่ได้เพราะว่า ไอ ฐานเตามันเล็กครับผม ก็ได้ประมาณนี้ ซ้อมไปเข้าแคมป์เข้าค่าย เนี่ยก็ได้ประมาณ ดูสภาพของเตากันนะครับ หลัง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 จากที่มันโดน โดนเอ่อโดนเผา หลังจากที่มันโดนเผา ก็ได้ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เอากระทะมาทดสอบ โดยเผาให้ดูนะครับว่า หลังจากที่ใช้ผ่านไฟมาแล้วมันจะเป็นสภาพ ด้านล่างมันเป็นยังไงมันก็ได้ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ ก็ทนอยู่สมกับของมีราคา เตานี่ก็เป็นเตาไทเทเนียมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบโลหะชุบแข็ง เป็นเทฟลอนด้วยอย่างดี อันนี้คือแกะกล่องให้ดูไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับอธิบายคลิป โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ เดี๋ยวขอทานอาหารกันก่อนนะครับ